สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ ได้ฤกษ์แล้วครับวันนี้เราก็จะย้ายเจ้า SK 200 SM ครับ ไปที่บ่อที่แปลงใหม่ครับที่ บ้านตาเฮืองครับผม ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้ ย้ายโดยเจ้าสุรัตน์คาคาเบอร์33คันนี้ฮะ เพิ่งปูพื้นใหม่เสร็จครับผมเนาะ ก็เพิ่งเทสเสร็จครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็น่าจะ ไปถึงประมาณเที่ยงครับก็น่าจะได้ขุดเลยแหละครับผมเพราะระยะทางก็ไม่ไกลมากครับ พวกเราก็ จอดมาหลายวันแล้วครับ รีบเคลียร์รีบจบครับผม รีบเคลียร์รีบจบครับเพราะว่าเหลือ หลายแปลงที่ต้องรับต้องทำครับผมเนาะ เหลือหลายแปลงมากครับพวกเราครับที่จะ ทำการในปีนี้ครับ ก็เพิ่งได้จะได้สตาร์ท เริ่มทำครับผมเนาะ นี่ฮะ รอทีมงานมาครบกันครับผม จะเอานี่คันนี้ไปเติมน้ำมันก่อน นี่ฮะ เป็นคันเก่าก็ยังเก่าครับผมคันนี้สตาร์ทตึ้งเลยครับผมไม่ได้ว่า ไม่มีปัญหาเรื่องการติดครับว่าสตาร์ท เช็คบึ้มเลยครับผมเนาะ รอไปซื้อน้ำมันมาใส่ครับแล้วก็รอทีมงานครับ รอเจ้าเจดครับมือ control ของพวกเราครับผม เพิ่งโทรไปตามครับเมื่อกี้ติดภารกิจเลยไม่ได้โทรบอกน้องช่วงเช้าครับ เนาะ ทีมงานไม่ไหวครับต้องมา คุยกันใหม่ครับเพื่อที่จะ งานเราให้เดินก่อนนี้ครับเพราะว่าช่วงนี้พวกเราก็ งานมาแล้วต้องรีบต้องเร่งครับคนเขาขุดแล้วพวกเราเหลือแต่พวกเราครับเนี่ย มาพวกเรามาเดินทางกันครับ นี่ก็เดินทาง ไปแปลงใหม่ของพวกเราครับผม กับพิกัดใหม่ครับ มา บ้านตาเฮืองครับผม ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ กับโมเดล3ไร่ครับ ของพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับแล้วก็ โมเดล3ไร่สัดส่วน1:3ครับผม เมื่อกี้ก็ได้เจอกับเจ้าหน้าที่การพัฒนาการอำเภอของกระสังก็ ท่านก็บอกว่าของพวกเราก็ รีบเร่งให้จบครับรีบเร่งให้จบช่วง ปีก่อนปีใหม่เนี่ยเนาะ เหลืออีก5แปลงจะเอาให้จบครับแล้วก็ มีโครงการตัวใหม่มาเรียบร้อยแล้วครับ เราจะได้ ทำการขุดต่อครับผมเนาะขุดต่อให้จบ การเดินทาง ไป ที่แปลงครับพอดี มาช้ากว่าน้องๆนิดนึงก็เลยขับรถตามครับ โครงการโมเดลปีที่ผ่านมาครับก็พวกเราทำมาเป็นเกือบเป็น100 บ่อครับเนาะแต่ก็ ปัญหาอุปสรรคมากมายเข้ากับการทำโคกหนองนาปีนี้ครับเป็น เรื่องใหม่ของพวกเราครับแล้วก็เป็น โครงการใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาของพัฒนาชุมชนครับ ที่ผมรู้มาก็คือว่าโครงการนี้เพิ่งคลอดออกมาปีนี้เนาะ ปีที่ผ่านมาปี64ครับปีนี้นะปี64ครับ แล้วก็ปี65นี่คือประสบการณ์ด้านเรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็เร็วขึ้นครับ การฝึกอบรมการอบรมของครัวเรือนก็นี่ฮะ วันจันทร์หน้าน่าจะได้อบรมครับคิดดูครับปีนี้ได้เริ่มอบรมตั้งแต่เดือนพฤศจิกา เนาะ ก็น่าจะได้ขุดกันหลังปีใหม่น่าจะได้ขุดเลยนะครับผม น่าจะได้เริ่มลงงานเลย พอดีครับของเราก็จบ อาจจะเราจะเอาให้จบครับหมายถึงว่าจะเอาให้จบงานที่ค้างคาของงบปี64ครับ เลย5แปลงครับ งบปี64ครับ ก็เสร็จงบนี้ก็ลุยงบหน้าต่อครับเพราะเราก็ยังอยู่กับ ต้องอยู่กับ พัฒนาชุมชน กระสังครับเอาให้จบครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่เนาะที่ให้ โอกาสพวกเราได้ทำงานครับ เจ้าสรคข้าวเบอร์33 control โดยอาจารย์ปลั๊กครับ ช่างปลั๊กครับหรือว่าอาจารย์ปลั๊กครับ คน control ดูแล ระบบดูแลเครื่องจักรของโรงงานพวกเราครับ เพิ่งได้ย้ายครับ น่าจะไปถึงน่าจะโซโล่เลยนะครับผมน่าจะจัดการเลยเพราะว่าพวกเราก็เร่งงานนะครับเนาะพยายามจะเร่งงานให้เต็มที่ครับ เร่งรีบแล้วครับผม หนึ่งก็ห่วงปัญหานะครับ เรื่องของ ปัญหาหน้างานก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงจะขุดได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับแต่ว่ามันจะออกมารูปไหน ไอเราบอกว่าได้ครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ ก็ต้องดูปีนี้ครับว่าโครงการออกมาเรา ของงบเงินกู้หมายถึงเงินงบใหญ่นี่จะ งบของเขาเรียกว่างบ คือเบื้องต้นนี้จะเป็นงบ ของกรมครับและ10 กว่าบ่อครับแล้วก็ ถัดจากงบกรมก็เป็นงบเงินกู้ครับไม่รู้ว่าปีนี้จะได้เยอะขนาดไหนครับเนาะ ก็ต้องมาดูกันครับแล้วก็ รอดูกันครับผม แต่ถ้าปีนี้ถ้าได้งาน ถ้าสมมติว่างานมันไม่มีปัญหาอะไรหรือว่า งานเยอะมากเราก็จะอยู่ที่กระสังครับจะไม่ ได้ไปทำการย้ายไปที่อื่นครับโอ้โหสวนกันครับ นี่ฮะ ทีมงานรถเกี่ยวข้าวก็รุ่นนี้ก็ช่วงนี้ช่วงเก็บงานครับเนาะระวุ่นระเวียกันหมดเนาะ วิ่งเก็บงานกัน ของพวกเราก็เพิ่งได้ออกงานครับวันนั้นออกไปครั้งหนึ่งนะครับเนาะพอดีแล้วก็อีกแปลงหนึ่งขุดไม่ได้เลยต้องย้ายกลับบ้านครับ แต่วันนี้เราได้ เปลี่ยนที่ใหม่ครับเนาะเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงที่จะไปขุดครับ ก็ถัดจากนี้น่าจะได้เริ่มขุดไปเรื่อยๆแล้วครับแล้วก็เรื่องของ อีกคันหนึ่งครับคันเหลืองครับแต่ XCMG ก็น่าจะได้ออกมาตามเนี่ยฮะ วันนี้ย้ายเจ้า SK 200 SM ออกไปก่อนครับ ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับผมเรื่องของการบอกว่าจะขุดได้เราก็ตั้งใจว่าจะขุดได้นะครับแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆยัง แปลงหมู่เก้านะครับเนาะหมู่เก้าบ้านว่าหมู่เก้าครับ เราตอนเราไปปักแปลงนี่ไม่มีน้ำเลยบอกว่าขุดได้แน่นอน แต่พอไปขุดนี่ลงไปยังไม่ได้ขุดเลยครับจมเลย เนาะ ดีครับที่เอาออกมาก่อนได้ก่อนครับแต่ทีนี้ บางแปลงนี่คือ น้ำเต็มครับน้ำเต็มที่เรา น้ำเต็มบ่อน้ำเต็ม แปลงที่เราจะขุดครับแต่พอเอาจริงๆนี่ขุดได้สบายครับ โอ้โหมันไม่ถอยเลยนะ ปิกอัพนี่ไม่ยอมมาเลยครับ โอ้นี่ก็มีเนาะ โอ้โยกเลยครับ เส้นทางนี้พวกเราวิ่งประจำครับ เส้นทางที่เราใช้ประจำครับ เพราะว่าเราขุดลำดวน ห้วยสำราญ เมืองไผ่ ชุมแสงครับ ฝั่งนี้ครับเป็นตำบลเนาะ ตำบลหนองเต็งก็ เราขุดทุกตำบลครับของอำเภอกระสังครับ ก็ถือว่าพวกเราก็คุ้นชินกับพื้นที่เนาะ แล้วก็เป็นพื้นที่ของเราเป็นอำเภอเราเอง ก็จะสะดวกสบายในการเคลื่อนย้าย แล้วก็เรื่องของปัญหาหน้างานก็คุยกันได้ครับ พอคุยกันได้ก็ วันนี้ได้ออกฤกษ์ครับ แล้วก็ได้เริ่มไปทำงานครับ หลังจากที่หยุดไปอาทิตย์หนึ่งเองครับผมนะ วันนั้นก็เราไปทำแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปทำต่อไม่ได้ก็เอาไปจอดที่โรงงานครับ แล้วก็เพิ่งได้ออกไปวันนี้ฮะ เพิ่งได้ขยับตัวอีกรอบหนึ่งกับเจ้า SK 200 SM ของเราครับผม คันนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับทีมงานโคกหนองนาครับ จะไปขุดโคกหนองนาครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเท่านี้นะครับเนาะ แล้วค่อยไปต่อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ